คุณทั้งหลายครับ ปรากฏว่า ในหนังสือเห็นผีของท่านพลเรือตรี หญิงจันทนาศิริสวัสดิบุตร มีเรื่องเล่าดีๆเยอะมากนะอันนี้เห็นผีหนึ่งหลังจากนั้นก็ออกเห็นผีสองผมทราบแล้ว ว่าทั้งซีรีส์มี5เล่ม เพราะว่ามันมีเล่มฉันเห็นผีเนี่ย เป็นเล่มที่เขารวมฮิตจาก5เล่มมาเป็นเล่มเดียวโอ้ไอเดียดีนะเนี่ย วันหนึ่งเราจะมีเล่มรวมสุดยอดอธิษฐานนี้บ้างก็ดีเนาะเป็นแบบพกพาบทที่คุณได้ใช้เพราะในแต่ละรอบการพิมพ์มันจะมีคำอธิษฐานใหม่เกิดขึ้นเรื่อยๆไง มันไม่ซ้ำกัน เราก็หยิบมารวมฮิตมันก็น่าจะดีนะ ไอ้คุณไม่มีใครคอมเมนต์อะไรเลยวะคุณยังมีชีวิตอยู่กันไหมฮะ คุณยัง อยู่ในโลกมนุษย์กับผมหรือเปล่า คุณทั้งหลายผมกำลังจะเล่าเรื่องเห็นผีต่อแล้วนะเนี่ยคุณพร้อมหรือยังส่งสัญญาณกลับมาหน่อยเร็ว วันนี้ให้เวลาวันนี้ให้เวลา มีคุณวันลาส่งนามัสเตเข้ามาคนเดียวนะฮะที่เหลือ หนูแหม่มหนูแหม่มส่งมาละ2คนนะฮะ พี่วารี พี่เล็กบอกว่าอยู่ค่ะทำกับข้าวไปด้วยโอ้ขอให้ทำให้อร่อยนะฮะ โอเคคุณจอยอยู่ พี่เล็กอยู่โอเค เมื่อนับได้5คนแล้ว ข้าพเจ้าจะเล่าละ คุณทั้งหลายครับ <laughs> เล่าไปแล้วคุณจะนอนหลับไหมล่ะ ชื่อเรื่องว่าอย่างนี้ครับคุณ ผีปลายเตียงครับ คุณทั้งหลายครับ วันนี้จะเล่าเรื่องผีปลายเตียง ในปีพุทธศักราช 2520 เป็นปีที่ข้าพเจ้ารับราชการเป็นปีแรกต้องเข้ารับราชการอบรมหลักสูตรวิชาการ ทหารของกองทัพเรือต้องเรียน1เดือนและอีก15วันแบ่งเป็นทฤษฎีและอบรมในกรุงเทพ1เดือน กับ15วันเดินทางอบรมในภาคปฏิบัติต่อเนื่องกันไป ท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้าต้องเดินทางไปที่โรงเรียนชุมพลสัตหีบสถานที่พัก คือเรือนรับรองบริเวณดงตาลทางไปกองเรือยุทธการสภาพเป็นที่พักเป็นอาคารไม้เก่าๆตั้งอยู่ใกล้ๆกันหลายห้องเล็กบ้างใหญ่บ้างลักษณะเดียวกันคือใต้ถุนสูง ปัจจุบันได้กลายเป็นโรงแรมดำเนินกิจการโดยกองทัพเรือหมดแล้ว ค่าบริการดูย่อมเยากว่าโรงแรมในระดับเดียวกัน ท่านทั้งหลาย บ้านเรือนรับรองนี้เป็นเรือนไม้ชั้นเดียว ใต้ถุนสูงเก่าแก่ตามสภาพไม่รู้ว่าปลูกแต่เมื่อไหร่แต่ไม่ต่ำกว่า 50-60 ปีแน่ๆ เพราะส้วมเป็นส้วมซึมอยู่ใต้ถุนบ้านห้องนอนมีห้องเดียวห้องโถงหนึ่งห้องหน้าบ้านระเบียงยาวหันบ้านออกทะเล บันไดขึ้นลงสองทาง ไม่มีสิ่งก่อสร้างใดๆบดบังธรรมชาติเลย เขาจัดให้พวกเราพักแยกย้ายกันบ้านละ4 คน 5 คน ต่ำกว่าชั้นสัญญาบัตรก็นอนบ้านใหม่อยู่ได้ถึง15 คนต่อหลังเตียงนอนเรียงกันเป็นตับๆบ้านที่ฉันพักอยู่กัน4 คนบ้านสะอาดสะอ้าน ห้องนอนโปร่ง หน้าต่างหลายบานติดมุ้งลวดเตียงคู่1เตียงเตียงเดี่ยว2เตียงวางด้วยกันฟูกหนาผ้าปูที่นอนสะอาดหมดจด ตึงเปรี้ย เป็นตัวอย่าง ให้เราได้เห็นว่าวันต่อไปถ้าจะปูเองต้องตึงเปี้ยอย่างนี้ ผ้าห่มหมอนมีครบลมโกรกทุกทิศทางไม่ต้องมีพัดลมหรือเครื่องทำความเย็นใดๆ ไม่มีหยากไย่ไม่มีฝุ่นบ้านรับรองนี้มีทหารมาทำความสะอาดตลอดเวลา ฉันเลือกนอนเตียงคู่เพราะใจไม่กล้านอนเตียงเดี่ยวเพราะยังไม่คุ้นเคยกับบรรยากาศของบ้าน ดูมันวังเวงชอบกล อาจเป็นเพราะบ้านมันเก่าและเงียบสงบไฟฟ้าเป็นไฟหลอดครอบด้วยกระเบื้องโคมห้อยติดเพดานแสงไฟสลัวสลัว ดูทึมๆพิกลครั้นถึงเวลานอนทุกคนเข้าประจำที่ตัวเอง ก็เลือกกันไว้แล้วว่าใครนอนตรงไหน บางส่วนก็ยังนั่งเปิดไฟคุยกันบนเตียงเพื่อน3คนคุยกันฉันไม่ได้ร่วมสนทนาเพราะเริ่มง่วง แต่ก่อนจะล้มตัวลงนอน ก็น้อมจิตสวดมนต์ ตามที่เคยปฏิบัติมาทุกค่ำคืน เริ่มต้นจากนะโม3จบ และ ต่อไปก็ตั้งใจจะสวดบทกันผีและเรียกเทวดาคุ้มครอง แปลกที่วันนี้ ทำไมหัวสมองจำบทสวดอะไรไม่ได้แม้แต่บทเดียว คืออะไรกัน หัวสมองจำบทสวดอะไรไม่ได้เลยแม้แต่บทเดียว สมองเกิดตื้อและคิดไม่ออก ฉันก็เลยสร้างบทสวดใหม่ขึ้นมาเห็นไหมฮะคุณคนมีปัญญา เมื่อมีปัญหามันจะมีปัญญาไปทะลุออกจนได้ ฉันจึงสร้างบทสวดใหม่ขึ้นมา เป็นคำกล่าวขอโทษเจ้าที่เจ้าทางแม่พระธรณีผีบ้านผีเรือนทุกท่วนวิญญาณที่ยังสถิตณที่นี่ พร้อมขอให้ปกปักรักษาให้ฉันได้หลับเป็นสุขเถอะนะ ไม่ต้องถึงกับนอนฝันดี แต่อย่าให้เจอผีก็พอ ขออย่าได้ยินเสียงหมาเห่าหมาหอนเสียงประหลาดประหลาดตอนฉันนอน อย่าให้มีอันต้องปวด หนักปวดเบาตอนยามวิกาลห้องน้ำอยู่ใต้ถุนไม่อยากลง ไม่สะดวกที่ต้องตื่นลงไปทำธุระกลางคืน ขออย่าให้ฉันนอนไม่หลับตอนที่คนอื่นเขาหลับหมดแล้ว ขอความปลอดภัยทุกอย่างเท่าที่จะนึกได้ฮะ ในระหว่างที่กำลังสวดอธิษฐานจิต ปกป้องกันตัวเองอยู่นี้ หูได้ยินเพื่อนคุยกันสัพเพเหระ ใจก็เริ่มวอกแวกแวกไม่ค่อยมีสมาธิเพราะเพื่อนคุยกันดังมาก 1 ใน 3นั้นเล่าเรื่องว่าเรือนรับรอง 2-3 หลังไม่รู้หลังไหนล่ะมีผีดุ พวกรุ่นพี่ๆเจอกันทุกที่แต่เป็นผีที่ดีนะ เป็นผีมีมารยาทใครได้พบเห็นก็จะได้มีโชคมีลาภอาจเป็นโชคดีเรื่องใดเรื่องหนึ่ง มีรุ่นพี่ที่เคยเห็นกลับจากฝึกอบรมปั๊บปีรุ่งขึ้นได้2ขั้นแถมโชคดีสอบได้ทุนไปเรียนทหารที่ต่างประเทศด้วย และเวลาที่ท่านมาปรากฏกายนี้ไม่ได้มาแบบแหกหูแหกตาแหวกอกไม่ใช่มาแบบสุภาพสุภาพ ต้องเป็นคนที่มีบารมีและมีบุญมากจริงๆจึงจะได้เห็น ฉันสนใจ ตรงจุดที่เกี่ยวเนื่องกับการสอบชิงทุนหลวงไปเรียนต่างประเทศมาก เพราะแข่งขันกันเป็นร้อยเอาคนเดียว ไม่เก่งไม่ฟลุกไม่มีโอกาสโชคช่วย ต้องเป็นฝีมือล้วนๆและผีที่ออกมาก็ไม่น่ากลัวอะไร มันก็น่าเจอนะผีอย่างนี้ ปรากฏว่า ความคิดที่กลัวที่จะพบผีเริ่มจางจากหัวดิฉัน การสวดภาวนา จึงสั่งหยุดทั้งหมด และ ตั้งจิตบอกว่าที่ลูกอธิษฐานเมื่อกี้ ยกเลิกทั้งหมด ยกเลิกทั้งหมด ตั้งจิตอธิษฐานใหม่ครับ ขอให้ วิญญาณที่ดีที่ปกปักที่นี่ ได้มาปรากฏให้ฉันเห็น เพื่อเป็นประสบการณ์ และ เมื่อใด ที่มีการสอบชิงทุนการศึกษาไปต่างประเทศ ขอให้ฉันโชคดีในการสอบนั้นด้วย เอาแค่นี้เลยครับเปลี่ยนวิธีการเลย แรงบันดาลใจมาครับ สิ้นคำอธิษฐานฉันกล่าวคำว่าสาธุและล้มตัวลงนอน สักพักผ้าห่มคลุมโปง หลับไปเพื่อนคุยอะไรกันไป ฉันหลับปุ๋ยเป็นเวลานานเท่าไหร่ไม่ทราบครับ มารู้สึกตัวอีกครั้ง เหมือนมีใครมาสะกิดอยู่ปลายเท้า แต่มันก็ง่วงเกินกว่าจะลืมตามาดู เลยหดขาเข้ามาหลับต่อคราวนี้ไม่สะกิดละเขย่าขาแรงมาก พองกหัวไปดูว่าใครมาเขย่าขาฉันเล่น เห็นเพื่อนนอนข้างๆทั้งเตียงซ้ายเตียงขวาหลับสนิท แต่ฉันไม่ได้มองไปที่ปลายเท้าฉันก็ล้มตัวลงนอนใหม่ คุมโปงอย่างเดิม หันนอนตะแคงเข้าหาเพื่อน แต่ต้องสะดุ้งโหยงขึ้นสุดตัวฉันถูกหยิกที่น่องอย่างแรง ฉันแง้มผ้าห่มเหลือบดูที่ปลายเท้า คุณพระ ฉันได้รับสิทธินั้นเดี๋ยวนี้ ฉันเห็นผู้หญิงนุ่งโจงกระเบนห่มผ้าแถบ ตัดผมทรงดอกกระพุ่ม นั่งพับเพียบเท้าแขนอยู่ปลายเท้า ฉันรีบหดขาขึ้นดึงผ้าห่มกระชับตัว ดึงจนแน่น กันให้ไม่มีช่องโหว่เพราะกลัวเขาจะล้วงเข้ามา ค่อยๆขยับไปซุกหลังเพื่อนเพราะเขานอนหันหลังให้ ฉันแทบขาดใจตาย แล้วไม่คิดจะมองซ้ำว่า ผู้หญิงคนนั้นอายุเท่าไหร่แต่งตัวอย่างไร ใจฉันสั่นหูฉันอื้อรู้ทันทีว่าผีมาปรากฏให้เห็นแล้ว ฉันไม่กล้าทำอะไรทั้งนั้น ขยับครั้งเดียวอยู่ในท่าเดิมตลอดไม่กล้าขยับเขยื้อน นอนนิ่ง อยู่ในนั้น ไม่รู้จะทำยังไงให้เขาออกไป ครู่ใหญ่ๆ เขาจึงเอามือล้วงเข้ามาในผ้าห่มจนได้ จับฝ่าเท้า ฉันเต็มมือ ฉันก็ลืมสังเกตไปตอนนั้นว่ามือเขานุ่มแข็งเย็นร้อนอะไรไม่รู้ มือผีมือคนต่างยังไงไม่รู้ ฉัน ขาดความรู้สึกไปแล้ว เหมือนเขาพยายามให้ฉันมองหน้าเขาให้ได้ ฉันหดขาเข้ามาอีก จนกลายเป็นท่าคุดคู้พยายามจะเก็บทุกส่วนอยู่ภายในผ้าห่ม ขากับผ้าห่มมันไม่ไปทางเดียวกันมันพันกันชุลมุนวุ่นวาย คอจะตะโกนเรียกเพื่อนมันก็คอแห้งตีบตัน เสียงไม่มีอ้าปากไม่ขึ้น เขายังปฏิบัติต่อฉันแบบเดิมสะกิดสะกิดดึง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  ยิ่งดึงแรงผมบนหัวก็ขนลุกสู้ สมดังที่บอกว่าใครถูกผีหลอก ขน ตั้งทั้งตัวผมตั้งทั้งหัว ฉันรู้สึกว่า เปียที่ถักไว้สองข้างมันจะชูขึ้นฟ้า ใจเต้นถี่แรงเหมือนไปแข่งกับใครมา รู้สึกเหนื่อยจนหัวใจแทบหยุดเต้นกลัวสุดขีด โชคดีที่ฉันยังไม่ถึงที่ตาย นาฬิกา ที่ ตั้งไว้หัวเตียงมันดังขึ้นสนั่นหวั่นไหว เสียงระฆังช่วยนักมวยกำลังจะเพลี่ยงพล้ำ ทุกคนตื่น ด้วยเสียงนาฬิกาแผดเข้าหู นอนแค่ไหนขี้เศร้าเท่าไหร่ก็ต้องตื่นเพราะนาฬิกาดังมาก ฉันจ้องมองไปที่ปลายเท้าอีกครั้งหนึ่งไม่มีอะไรเลยครับ มีแต่ความว่างเปล่า ฉันไม่ได้ตาฝาด เมื่อกี้ยังดึงขาอยู่เลย ไม่ได้ละเมอเพ้อพก และไม่ได้จินตนาการเป็นเรื่องเป็นราว ขาที่ถูกหยิกยังเจ็บอยู่เลย เจ็บแบบถูกหยิกจริงๆ ฉันไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังตลอดระยะเวลา10 ปีที่ผ่านมา ขืนเล่าให้ใครฟังสักคนก็คงกลัวจนไม่ฝึกไม่จบ แต่ว่า ทำยังไงล่ะ ฉันจะต้องนอนบ้านนี้อีก14 คืนน่ะนี่คืนแรก จะต้องเจออย่างนี้อีก ฉันจะต้องกลายเป็นคน ที่ตายและกลายเป็นผีเฝ้าบ้านนี้ไปอีกคนแน่ นึกสินึกสิ ว่าใครสอนอะไรเรามาบ้าง ปรากฏว่าคำสอนของคุณย่าก็ผุดขึ้นมาในหัว คุณย่าเตือนไว้เสมอ ไปนอนที่ไหน ก็ปักธูปกลางแจ้งสิลูก บอกเจ้าที่เจ้าทางบอกแม่พระธรณี ให้ท่านรับรู้ว่าเรามาอาศัยอยู่ ให้ท่านได้ปกปักรักษา ไปนอนที่ไหนฉันก็พกธูปเป็นกำกำ จริงสิฉันมีธูปมาด้วยแต่ยังไม่ได้จุดเลย ขนเจอธูปได้จุดมันหมดกำ เพราะไม่รู้ว่าที่นี่มีผีกี่ตัว ห้องนอนมีหนึ่ง เวลาไปงานศพก็จุดธูปดอกเดียว หนึ่งผีหนึ่งศพหนึ่งดอก ฉันไม่รู้ว่าที่นี่มีเท่าไหร่จุดมันทั้งกำเลยแล้วกัน สิ้นการฝึกวันนั้นฉันเข้าบ้านพัก ไม่พูดกับใคร ถือธูปลงไปกลางสนามเพื่อนงงมากว่ามันไปนั่งยองๆปักธูปกลางแจ้ง จุดธูปเป็นกรรมทำทำไม เฮ้ยแกจะเผาบ้านเหรอ ฉันไม่ตอบกลัวพลั้งปากจะเล่าเรื่องเมื่อคืน ตั้งนะโมสามจบ กล่าวคำอธิษฐานใหม่ ขออย่าให้วิญญาณใดๆหมายเห็นอย่างเมื่อคืนนี้อีกฉันเชื่อแล้ว ว่าวิญญาณนั้นมีจริง ถ้าฉันล่วงล้ำก้ำเกินหรือทำสิ่งใดผิดพลาดเพราะรู้เท่าไม่ถึงการขอกราบสมาลาโทษ ฉันต้องการอยู่อย่างสงบจนกว่าจะจบภารกิจ ถึงกรุงเทพเมื่อไหร่ ฉันจะรีบไปทำสังฆทานและใส่บาตรและอุทิศส่วนกุศลให้ทุกๆวิญญาณ ที่อยู่ที่นี่ ฉันสัญญา ถ้าไม่ทำตามสัญญาให้ท่านตามไปทวงได้เลย ก่อนจะกลับฉันก็จุดธูปบอกอีกครั้ง คุณทั้งหลาย มันก็เป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกัน นับจากคืนนั้นจนถึงคืนสุดท้ายฉันนอนหลับสบายทุกคืน ครั้นเมื่อกลับถึงกรุงเทพฉันรีบไปทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานตามสัญญาที่ให้ไว้ทุกประการ แม้จนถึงทุกวันนี้ ฉันยังทำบุญใส่บาตรอุทิศส่วนกุศลให้วิญญาณทุกๆดวงนะที่นั่นอยู่เลย คือไม่ใช่ทำแค่ครั้งเดียวเนาะ ทำต่อไปเลย และ สิ่งอัศจรรย์อันไม่น่าเชื่อ ก็ปรากฏขึ้นใน2 ปีต่อมา เมื่อฉันมีสิทธิสอบ แข่งขันไปศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกา ฉันก็ลองสมัครดูเล่นๆชนิดไม่มีความมั่นใจอะไร เพราะ สอบกันเป็นร้อยเป็นพันเอาแค่หนึ่งคนเอาแค่หนึ่งคน ปรากฏว่า หนึ่งคนที่ว่านั้นดันเป็นฉันเองไง นี่จะเรียกว่าโชคดีเพราะผีช่วยหรือเปล่า ฉันไม่ทราบ แต่มันเป็นอธิษฐานที่ตรงกันกับความคิดแรกเมื่อคืนนั้น ครบถ้วนบริบูรณ์ ในปัจจุบัน พวกที่ไปอบรมหลักสูตรภาคปฏิบัติวิชาทหารของกองทัพเรือ ไม่ได้ไปพักที่ดงตาลกันอีกแล้วพักที่ไหนฉันไม่ได้ตามข่าวสภาพสิ่งแวดล้อมอาจเปลี่ยนไปแต่วิวทิวทัศน์ที่เต็มไปด้วยหาดที่อุดมด้วยความงามของธรรมชาติยังคงอยู่ณที่นั่น วิญญาณที่น่ารักทั้งหลายจะยังอยู่ที่นั่นหรือเปล่าฉันไม่รู้และไม่คิดจะติดตามความเคลื่อนไหว ฉันเป็นคนพวกท่านทั้งหลายเป็นผีต่างคนต่างอยู่กันก็ดีแล้ว ใครอยากทราบว่าฉันโกหกหรือไม่ ก็ลองหาทางไปพิสูจน์ดู จะเอาวิธีใดก็แล้วแต่ท่านละกันฉันบอกสถานที่ให้แล้ว จากพลเรือตรีจันทนาศิริสวัสดิบุตร โมทนาสาธุการครับ คือ สำนวนในการเล่าของท่านพลเรือตรีเนี่ย คือเล่าแบบจริงใจและเล่าจากประสบการณ์ชีวิตเนาะ มันก็เลยสัมผัสได้ในทุกตัวอักษรนะ แล้วเขียนมาแบบ ผมไม่แน่ใจว่ามีบรรณาธิการหรือเปล่านะเดี๋ยวผมดูก่อน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมีบรรณาธิการดำเนินงานให้ แล้วก็มีคนจัดรูปเล่มมีพิสูจน์อักษรมีออกแบบมีทีมอยู่ สำนักพิมพ์กอไผ่ โมทนาบุญนะคุณนี่หนังสือเก่าตั้งแต่20 ปีก่อน ยังมาถึงมือเราจนได้ เมื่อปีนี้ ผมเชื่อว่าเรื่องที่เล่า 2-3 เรื่องในค่ำคืนนี้ มีประโยชน์แล้วก็ มีอะไรที่คุณฟังแล้วคุณเอาไปพลิกแพลงในชีวิตได้อย่างแม้กระทั่งเรื่องผีหาเพื่อนเมื่อวานนั้นนะ ถ้าตอนมีชีวิตอยู่อ่ะ มันไม่ได้สร้างความเป็นกัลยาณมิตรต่อกันและกันไว้อ่ะ มันก็จากไปด้วยความเดียวดายแม้สุดท้ายตายไปแล้วก็วิ่งหาเพื่อนนะเนาะ ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องเป็นเทวดาที่อยู่ในเลเวลที่ไม่ได้สูงเพราะว่าไม่ได้มีวิมานและไม่ได้มีเพื่อนเทวดาใดต้องมาหาเพื่อนเป็นมนุษย์ แต่คุณทุกคนได้สิทธิ์ความเป็นมนุษย์ตอนนี้ ถ้าคุณไม่สร้างเพื่อนดีๆและคุณเป็นเพื่อนที่ดีกับใครไว้ผมว่าคุณขาดทุนนะ อย่างน้อยที่สุด ทำตอนที่ยังมีโอกาสและมีเวลา อย่ารอให้ถึงวันสุดท้ายแล้วค่อยทำ มันไม่ทันนะ